คือคิดดูว่ามันเย็นขนาดไหน น้ำที่อยู่ในรถเย็นเหรอคะ อะไรแบบนี้เลย มันเลิศนอนจริงอะ นี่ เดินเข้ามา นี่ ถึงแล้วนะคะ วันนี้เรามาแวะกินข้าวกันก่อน ที่จะเข้าโรงแรม ดีค่ะ
ทานข้าวครับ
มาทานข้าวค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็จะมี iPad ให้เราสั่งต่างๆ ฟินฟิน It is มารุอ้วยนะคะทุกคน นี่วิว วิวร้านอาหารนะคะ
อิ่มมากอาหารอร่อย
โกโก้ นี่คือโต๊ะอาหารของเรานะคะ นี่ ถึงแล้วทุกคน จากที่เราหลงมา นี่ เดินเข้ามา feel feel นี้ มันอยู่ในนิยาย นี่นะคะพอมาถึงเขาก็จะ welcome drink เราด้วยอันนี้
มันชัน
ทางวันชันแล้วเขาก็พามาในห้อง ห้องใหญ่มากเอานะเอาดี
ทุกอย่างฟรี
ทุกอย่างฟรี ก็จะมีโซนห้องน้ำแล้วก็โซนอาบน้ำแล้วตรงนี้ก็จะเป็นวิว ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิว โอ้โห วิวแบบสวยมาก คนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปถ่ายรูปนะคะ คือไม่ค่อยมีชุดเลยอ่ะ อาจจะเป็นกระโปรงดูนะคะมันกว้างแค่ไหน ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกัน
นะคะ ตอนนี้กำลังออกไปสำรวจพื้นที่
ตรงนี้ตรงนี้คือห้องเรานะคะ ทุกคน ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ
ตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวห้องไปลงรูป ตอนเย็นดีมากที่สุด แต่อะไรเป็นพ็อป
ใส่หมวก เป็นพ็อปเฉย
มาแล้วค่ะทุกคน เขาก็จุดไฟให้ด้วย นี่หรือนี่นี่หรือเปล่าที่ทำให้เกิดฝุ่นควัน
ๆอืม
มีขึ้นมาดูดาวด้วยนะทุกคนแต่ว่าดูไม่เป็น
รู้ไหมวะ
นี่ไม่ใช่กล้องเบลอหรือว่าอะไรนะคะ แต่เป็นหมอก Oh my gosh หมอกเยอะแบบ คือดอยหายไปแล้ว ดอยหายไปแล้ว อากาศดีมาก สุดๆ แต่งตัวเสร็จแล้ว และวิว เวอร์สุดๆ จะเอาลง TikTok ทำไงดีคะช่วยคิดหน่อย
ไม่มีที่ตั้ง
ไหน นี่เหรอ
เออ เอาไป
เหมือนจะไม่ เดี๋ยวจะต้องลาจาก ที่พักนี้แล้ว เกินไปไหม บ๊ายบาย มาวัดถ้ำเชียงดาวนะคะ อันนี้ที่ให้อาหารปลาคือ คือรู้สึกว่า น้ำมันแบบสวยมากอะ
บันไดชันมาก ดูบรรยากาศ
ไม่ไปนะคะ
ด้านหลัง
ไม่ชอบที่อากาศน้อยๆนะคะ ไม่ชอบความแคบนะคะ
คนที่กลัว กลัวที่แคบ ไปแล้ว ค่อยเดินเด้อ
มาแล้วเรามาที่ไหนต่อ มาที่ไหนต่อ อันนี้ที่ไหน
ร้าน TASANA คาเฟ่นะครับ
ทัศนาคาเฟ่
ก็ออกมาจาก ถ้ำเชียงดาวนิดหน่อย
อันนั้นห้องน้ำ
ร้อนเย็นปั่นครับมะนาวปั่น
มาคาเฟ่ที่สองแล้วนะคะ เราก็ ไปดูกัน วิวตรงนี้
อ๋อ มันเป็นร้านอาหารด้วย
วิวโคตรดี
แก้วที่สามของวันแล้ว กาแฟ
วิวดีมากจริงๆมุมนี้คือดีมาก แล้วคือมีที่ชาร์จแบตทุกโต๊ะ ตอนนี้เรากำลัง
กำลัง go to home เชียงใหม่
เราอยู่เชียงใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย